ลงอาบน้ำน้ำหนาวกัน มีเลิกไปแล้วบ่ เลิกเลยเว้ย คุณได้ โอ้ ลงลงลง ลงลง เฮ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้น้ำแห้งน้ำแห้ง เอ๊ะถ้าคุณกับเขาตึกแห่ทุกคน นี่จุ่มซาซาขึ้นซาซาความน้ำอยู่กับนี่ โอ้ ไปไม่ได้ทุกคน โอ้โลกโลกรถโลกนี่รถไหลไปเลยทุกคนเลย ได้ตัวละ ได้ป่ะ โอ้ แห้งเนาะยาวเนาะ แห้งเนาะ โอ้ย โอ้ยไหลไปเลยทุกคน ไหลไปเลย โอ้ย เด็กตัวเด็กตัว ไอ้ตัวนึง
นั่น ปักมือเด้อ
ปรากฏบ่โอ้มาเนาะ เที่ยวบ้านแต่อยู่เฮ้ย บ่เที่ยวบ้านอยู่
ไป
อยู่บ้านเลย
หน้าเด้
อยู่หน้า โอ้ยหนาวหนาวหนาว
หนาววะ
หนาว โอ้ โอ้โง่ก็ลอยความน้ำพูดทางนั้นทุกคน โง่ลอยความน้ำว่าได้โง่ได้เก่ง อ่อน ไหลหดค้นไปบ้าน <laughs> ฮะทุกคนตอนนี้กับชาวบ้านเขา เอารถจักรมาแต่ว่าความไม่ได้เขาก็สิห้ามห้ามมันนะทุกคนนะสิห้ามความเลยนะ เบิ่งเพิ่นวิธีการของเพิ่นห้ามน้ำนี่เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดทุกคน เพิ่นสิข้ามแนวใด น้ำลายแบบนี้นี่เพิ่นสิข้ามแนวใดทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเผาลงนะเฮ้ย ยานไหม <laughs> เลยบ่ โอ้ เก่งแล้วรถตัวเดียว มอดก่อนเฮ้ย
ว่าถามเขาก่อน
ห้าม ห้ามมาบ่ เออ เออเอาเอาไม้มาเถอะก่อนเด้อ เอาเอาไม้ไปช่วยเขาก่อนทุกคน เอาเฮ้ยน้ำไม้นี่ ฮะเพิ่นได้ครูอยู่ทุกคนนะเพิ่นได้ครูอยู่เพิ่นสิมีครูหามอยู่ นะทางพุ่นกับชาวบ้านก็มาเดินทางมาแต่พุ่นแล้วก็ ความนำมาคือกันทุกคนนะ จุดนี้ประชาชนผ่านไปผ่านมาตลอดนะทุกคนนะ แต่ว่าทุกคนมากะบางคนก็ไปบ่ได้ ต้องรอทางน้ำบุกน้ำเศร้าแห้งจะก่อนจะไปได้ แต่ตอนนี้ก็ได้แต่ไปได้แต่คนแต่ว่ารถไปบ่ได้ รถจักรนี่ก็เพิ่นสิห้ามนะทุกคนนะ นะ อันตรายอันตราย เยอะเยอะเยอะไปเยอะไปหน้าเยอะเยอะเมื่อบ้าน เยอะไปหน้าเลยเยอะเมื่อบ้านนี่นะ
มาบ้านมามาลัดเอา
เออ
พวกลานกับน้าสาวมาดำนาซอย
มันละ เออ ไปไม่ได้ยันน้ำเนาะ
รถเละเลยเขาเดียว
เออ อ่าเด้หนาวหนาวฮะ
หนาวหนาว
นี่ก็สิ
มาเลยใช่
มาแต่ บ้านนั้นพุ่นเมื่อ
หวยตัวที่สามเลยห้ามรถนี่
เมื่อสวรรณเขต <laughs> เอ้าคนที่ห้ามความเลยทุกคน เอาก็สิเบิ่งว่า เป็นอะไร ได้ป่ะ โอ้ น้ำแห้งนะน้ำแห้งนะ แต่เฮาว่าสีซอยเพิ่นอยู่ทุกคนแต่ว่าเพิ่นเว้า ไปได้บ่มีปัญหา ได้บ่ได้บ่ บ่สิไปยุ่งซอยนี่โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้น้ำแห้งน้ำแห้ง
มัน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 
เออมันมืน
มันเด้อบัดนี้เด้อ
สูง โอ้โดนนี้เลิกทุกคน โอ้
บ่
แหม
ใจใจ
โอ้ยังหลายขั้นทุกคน นี่ชาวบ้านชาวบ้านก็มาเพิ่มไปเลย โอ้หมื่นหมื่นหมื่น อ่าทุกคนนี่ก็ชาวบ้านเขาหลายคนกำลังสีฟัน
จังหวะแล้วคอยไป
ระวังระวังพลาด หมื่น
มันบ่มื่น
เออ ได้พอแบะพอ
พอรถเขาประคามรถไฟฟ้านี้
บ่ มะพร้าวบ่
เอารถมาเลยรถผ่าน
อ่าเด้ เรือเนาะ
ทางนั้นมือ ทางนั้นมือนั่นได้
มันจะได้นี่เลย
รถใหญ่เจ้าบอก จะส่งยังไม่ทันไปไปไม่ได้
มือแต่เช้าวันนั้นหากมาฮอดนี่
โอ้ตัวนั้นค่อยมาน้ำยังไม่ทันลายไปได้
เออก็หากมา
เออ
ลงมาทางเพลง
ฮะทุกคนนี่ก็เอาความมีขั้นที่สองนะแต่ว่าทีมงานเพิ่นหลายคนอยู่ คือสิบ่มีปัญหา โง่ไหลไปแล้ว
เอาเลย
โอ้ยโง่ไหลไปแล้วต้น โอ้เก่งโง่เนาะ
อะไรนะมันสิลบสิพันลบอะไร เบียดสิพันลบ
มือเนาะ
มาแล้วมันลงได้เบียดเลย อะไร ค่อยมาก่อนเอามาเลย เบียดเมาเบียดเมาแหละเจ้ายายยังฟ้าเมียลมแล้วก่อน
ฮะตอนนี้กับทีมงานเพิ่นมาครบ
เบียดมาขึ้นเขาเบียดจะลอยลง
ไปแม่ถ้าคนไปน้ำน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าคนไปน้ำโอ้ยเจ้าสิจองคอยท่าน
เวกจะไม่อยู่เวกไปไป
คอยท่าน
เอ้าไปแล้วแม่ไปพร้อมเพิ่นหันไปพร้อมเพิ่นหัน
คอยลงคอยก็ลอยได้แน่น่ะเจ้าได้หรอก
เออ
มือไหน มาได้บ่ เออมันต้องสู้เสือย่างนะ นะป่า
อืม คือสิบ่มีปัญหาแล้วทุกคนเลยไปได้สบายหลายคน อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ดังไฟก็ทุกคนเลย ไฟ ดังไฟต้มกาแฟทุกคนเลย ท้องท้องกินข้าวละ เออกาแฟนี่บ่ นี่บ่กาแฟ
เปล่า
นี่บ่
เปล่า
กระเป๋า นี่บ่อีลากาแฟ นี่มี ฮะทีมงานเรากำลังหาพื้นมาใส่ทุกคนเลย
เด็กใช่ มากไป
นี่
เออ การมาปั้น
ตูดมันไม่ได้ป่ะ
ยังไม่ใช่คือ ไม่ไม่
ดังไฟเห็นยังนะพาด
ไฟต้มกาแฟ
โอ้ยน้ำลง
ได้อยากตื่น
ตูดป้ามันไม่ได้มั้ย ไปเท่า
นี่
อืม เดี๋ยวเอาตกน้ำได้ผลได้มือหอดเจ้าหอดเทินก็ได้ นั่นแหละ น้ำก็ยังลายทุกคนเลย แต่ว่าคนก็ยังมืดมาอยู่นะตกย้อยๆอยู่นะทุกคน อ่าจะขี่รถจักรมาป่ะ
โดย
เพิ่มมาลัดเอา
อืม <coughs> ไอ้เคย
ไอ้เคย โทรหาเขาแล้วป่ะ ทางท่าอยู่นี่เขามาเอา เออ มานอนพี่เลยบ่
แม่น
ไปช้อยบ่หรือว่าไปจ้างดำหน้า
ไปซอยแล้วเนาะ
ไปช้อยดำหน้าช้อย
แม่น
เอ้ยน้องบ่ เออ อืมไฟก็ติดแล้วทุกคนเลย ติดแล้วบัดนี้ ไฟต้มกาแฟ นั่งพิงไฟทุกคนเลยหนาว เด้อ
ว่าคือให้พี่ก็เคย ลบแล้ว
อ่าตอนนี้กระทามาหลายชั่วโมงแล้วทุกคนเลยแต่ว่าน้ำก็ยังบ่ทันลด ลดอยู่แต่ว่ายังหลายอยู่ อันนี้ก็พี่น้องเขาก็สิได้เดิน ทางไปก่อนละ เขาก็มารอท่าแต่เห็นว่าถ้าพี่น้องเขามา เออรถสามคันเนาะเจ้าเนาะ เออพอดีแล้ว อ่าทุกคนตอนนี้ก็ชาวบ้านเขาจะเอารถไถความสิเฮาสิเบิ่งลองเบิ่งว่า เขาสิความได้หรือบ่นะทุกคนนะ ความได้บ่เฮ้ย ความเลยบ่ โว้ไปพุ่นบ่ โอ้รถของแท้ทุกคนรถของแท้ โอ้ ไปเลย ไปได้สบายมันเฮ็ด โอ้ รถเขาเก่งแล้วรถเขาเก่งแล้ว โอ้รถเขารถไทยไปไปได้เฉยทุกคนเลย รถเฮานี่บอกกล้าความทุกคนเลยยาน อ่าทุกคนตอนระว่างเฮาท่าอยู่กับหลายชั่วโมงนะตอนนี้หัวหน้าดอนกำลังสำรวจเบิ่งว่า มันจะเป็นไปได้ความได้แล้วบ่หรือว่าแนวใด เป็นแนวใด เป็นแต่ไปได้อยู่บ่
เออว่าสิไปเลย
ฮะ
ว่าสิไป
ไปจะไปเร็วบ่
เออ
ไปก็ ว่องนี้แหละตุยนี้แหละ
อืม
พอเฮามานี่นะ
เล็งไว้ๆไหนกับวิทย์ติ
บ่เมียไหวหลายพลาด
ตลาดบ่
ไปธรรมดา ไปธรรมดา ไหวมันนี่เลิศได้ไป
อืม
มันคือ
ว่าคันไปห่อนหันแล้ววิทย์
อ่า
มันตะเลิดพอมองนี่ได้
แบบนี้บ่
อ่า
โอ้ยไปดีก็เลิศแล้วมั้ง เนี่ยรถมันก็ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็สิล่องล่องล่องไปเบิ่งนะทุกคนนะหัวหน้าดอนสำรวจเบิ่งแล้วว่า สิล่องไปล่องเบิ่งทุกคนนะแต่ว่าน้ำก็ยังลายอยู่ นี่ตอนนี้ก็รถไถชาวบ้านเขาก็มาแล้วนะทุกคน แต่ว่ารถไถไปได้ทุกคนเลย รถไถเขาเคยไปแต่เขาบ่ยาน มันก็บ่ได้ลึกปานใดทางหลุมมัน ไปเลยบ่เฮ้ยไปเลยบ่เฮ้ย ไปรถบ่โอ้รถตัวนี้เก่งเนาะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ่าตอนนี้ก็รถลงมาแล้วทุกคนล่องล่องเบิ่งไฟเบิ่งเอาก็สิไปขึ้นง่อยท้ายมันนะทุกคนนะ มาแต่ดำหน้าบ่
มาจะใช่
มาแต่บ้านนาลั่น
เออมาหางานไปเฮิงคุณ
เออ หมื่นหมื่นหมื่น <laughs> เมื่อบ้านเลยเจ้าเมื่อบ้านเลยเมื่อบ้านเลย
บ้านนี่แหละ
เออบ้านเคอนี่ อ่าทุกคนได้ความมาได้มาฮอดบ้านนี้ก็จะเดินทางต่อ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ช่วงเยอะก็มีแต่ปืนปืน อ่าทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดทางยางแล้วทุกคนเลยไปมาสะดกแล้วบัดนี้ เอาเดินทางต่อ เออโอ้ยไป ไป